สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Krukib ในเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเก้า เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งช่วงเช้านี้เราก็จะมาเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะเด็กๆในวันนี้เราจะมาขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ ก็คือเรื่องของการลบนั่นเอง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วให้เด็กๆเตรียมหนังสือวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นให้เด็กๆเปิดหนังสือไปในหน้าที่ เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบเอ็ด เลยนะคะ เราจะมาขึ้นเรื่องการลบ ก่อนอื่นเราจะมาทราบก่อนนะคะว่าการลบคืออะไร การลบเป็นการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนว่าต่างกันเท่าใดนะคะ ซึ่งการลบทำได้โดยการนำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกันนั่นเองนะคะ เราจะมาขึ้นหัวข้อที่หนึ่งนะคะ หัวข้อที่หนึ่งก็คือตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ แสดงการลบของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสนและศูนย์นะคะ ค่ะ เรามาดูหัวข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ หัวข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งหมื่น ไม่มีการกระจายนะคะ ไม่มีการกระจายหรือที่อย่างที่เรารู้จักก็คือไม่มีการยืมหรือไม่มีการทดนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะมาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างการหาผลลบโดยการลบทีละหลักนะคะ มาดูตัวอย่างจำนวนกันค่ะ ก็คือจำนวน สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ลบกับจำนวน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ เท่ากับตัวไม่ทราบค่า เราจะเรียกช่องสี่เหลี่ยมนี้ว่าตัวไม่ทราบค่านะคะ ซึ่งเราจะต้องนำจำนวนสองจำนวนนี้ไปแสดงวิธีทำก่อน เราถึงจะทราบผลลัพธ์หรือว่ารู้ว่าผลลบคืออะไรนะคะะทีนี้เราก็ นำ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก นะคะ ซึ่งเราจะเรียกจำนวน สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก นี้ว่าตัวตั้งนะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะ เราก็นำจำนวน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ นะคะ อ่า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ มาตั้งต่อจากตัวตั้ง ก็คือจะเรียกจำนวน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ นี้ว่าเป็นตัวลบนะคะ สังเกตนะคะว่าที่ตัวลบเนี่ยเราจะต้องขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะ ที่ตัวลบนะคะ ทีนี้เมื่อเราตั้งจำนวนแล้วเราก็ต้องพิจารณาให้หลักตรงกันนะคะ หลักหน่วยก็ต้องตรงกับหลักหน่วย หลักสิบก็ต้องตรงหลักสิบ หลักร้อยก็ต้องตรงกับหลักร้อย และหลักพันก็ต้องตรงกับหลักพันนะคะ ทีนี้เราก็นำสองจำนวนนี้มาลบกันนะคะ โดยลบทีละหลักนะคะ โดยลบจากหลักหน่วยไปหาหลัก พันนะคะ เรามาหาผลลัพธ์กันเลยนะคะ หกลบสี่ เท่ากับสองนะคะ ห้าลบสอง เท่ากับสาม สี่ลบสาม เท่ากับหนึ่ง สองลบหนึ่ง เท่ากับหนึ่งนะคะดังนั้นจำนวน สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ลบจำนวน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง นั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อเราทราบผลลบแล้วนะคะผลลบของเราเวลาเราเขียนผลลบลงไปเราก็ต้องขีดเส้นใต้จำนวนสองเส้นไว้ที่ผลลบแบบนี้นะคะและที่สำคัญอย่าลืมใส่เครื่องหมายลบให้ถูกต้องด้วยนะคะเด็กๆนี้ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปในหน้าที่ เจ็ดสิบสอง นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ เจ็ดสิบสอง โดยการหาผลลบแบบไม่มีการกระจายหรือว่าไม่มีการยืมนั่นเองนะคะซึ่งในแบบฝึกหัดก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบสอง ข้ออ่ะเดี๋ยวคุณครูก็จะทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดู สอง ข้อนะคะ ในข้อที่หนึ่งและข้อที่สอง ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลบกับจำนวน สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะคะะทีนี้เราก็ใช้วิธีการลบทีละหลักนะคะโดยเริ่มลบจากหลักหน่วยนะคะ เจ็ดลบหนึ่ง เจ็ดลบหนึ่งเหลือ หก นะคะ ต่อไปค่ะ เจ็ดลบหนึ่ง เหลือ หก ค่ะ ต่อไปค่ะในหลักร้อย เจ็ดลบหนึ่งก็เหลือ หก นะคะ ต่อไปค่ะในหลักพัน สี่ลบสอง สี่ลบสองก็เหลือ สอง นะคะดังนั้นข้อที่หนึ่ง สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลบ สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สองพันหกร้อยหกสิบหก นะคะในข้อที่หนึ่งใครได้คำตอบเท่าของครูบ้างเอ่ยเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูในข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองจำนวน ห้าพันสองร้อยแปดสิบหก ลบกับจำนวน สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง อ่ะเราก็มาเริ่มลบกันที่หลักหน่วยนะคะ หกลบสอง เหลือ สี่นะคะ ต่อไปค่ะ แปดลบหนึ่ง เหลือ เจ็ดนะคะ ต่อไปค่ะ สองลบหนึ่ง เหลือ หนึ่ง ต่อไปค่ะ ห้าลบสอง เหลือ สามนะคะ ดังนั้นจำนวน ห้าพันสองร้อยแปดสิบหก ลบกับจำนวน สองพันห หนึ่งร้อยสิบสอง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ใครได้คำตอบเท่าของครูบ้างเอ่ย เก่งมากๆเลยนะคะอ่ะทีนี้ในข้อที่ข้อสามถึงข้อที่สิบสองนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนลองไปฝึกทำกันนะคะ เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมในหน้า เจ็ดสิบสอง เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งงานคุณครูได้เลยนะคะและวันนี้คุณครูก็จะมีการบ้านให้นักเรียนได้ทำด้วยนะคะ ก็คือการบ้านในหน้าที่ เจ็ดสิบสาม นะคะ ก็คือให้นักเรียนไปหาผลลบมานะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบสอง ข้อ การบ้านนี้นะคะ ก็จะให้นักเรียนส่งในวันพุธหน้านะคะ ซึ่งเราก็จะกลับมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันอีกทีในวันพุธหน้า ดังนั้นเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ เขียนในหน้า เจ็ดสิบสาม ว่าการบ้านนะคะ แล้วก็ส่งวันพุธหน้านะคะ ถ้าพร้อมแล้วให้นักเรียนไปทำกิจกรรมในหน้าที่ เจ็ดสิบสอง กันเลยนะคะเด็กๆ